สวัสดีครับพี่ๆนะนะทุกท่านนะฮะ วันนี้วันอังคารเนาะ อังคาร ใกล้จะปลายเดือนแล้วฮะปลายปลายแล้วจะสิ้นแล้ว <laughs> ช่างแป๊ะสามพรานนะครับผมวันนี้ก็ขออนุญาตมา ส่งผลงานนะครับ งานมือสอดนะครับ ทั้งห้าตัวเลย นะครับผม ให้ดูใกล้ๆใกล้ๆเลยนะครับ ห้าลำนี้สเต็ปใกล้เคียงกันมากนะฮะแทบจะสเต็ปเดียวกันหมดเลยเนาะ ตัวแรกนี้นะฮะตัวแรก ปึ๊บตัวแรกนะฮะตัวนี้ รางอลูมิเนียมสี่เหลี่ยมนะครับผม ช่วงชักแปดสิบ น่าจะแปดสิบ แปดสิบหมดเลยนะฮะแปดสิบหมดเลยอ่อตัวนี้ชักเจ็ดสิบฮะตัวนี้เจ็ดสิบ รางมีเนียมเจ็ดสิบเนาะ นี่ ปีกสี่สิบนะฮะไม่ถึงสี่สิบห้าเนาะ ปั๊บ จิ๋วแต่แจ๋วนะฮะ แต่พันท้ายนี่ไซส์เดียวกันหมดเลยนะฮะมีตัว ตัวนี้จะยาวกว่าเพื่อนนิดนึงนะครับผม ตัวแรกนี่เป็นของพี่โชคนะครับพี่โชคมือสอดรางอลูมิเนียมเนาะ ลดน้ำหนักปลายนะฮะลดก็ลดประมาณนี้ฮะ สำหรับท่านใดที่ จะสั่งเป็นรางอลูมิเนียมนะครับ ก็น้ำหนักปลายก็จะลดอยู่ประมาณนี้นะฮะทิ้งปลาย ตัวนี้น่าจะทิ้งปลายยี่สิบห้าเซนนะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบประมาณนี้ผมไม่ได้วัดเนาะ ตัวอื่นก็ทิ้งสามสิบเก้า สี่สิบหมดเลยนะฮะ ส่งงานด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ ของพี่โชคนะฮะตัวที่สองครับผม ตัวที่สองนี้ ราคานะครับราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวที่สองนี่เป็นปีกค้างคาวธรรมดานะครับจะอยู่ที่ สี่พันสามร้อย บาทนะครับประดูทั้งลำเนาะ เป็นไกเซฟนะฮะเซฟนก แบบนี้ อันนี้เป็นของ พี่สมบัตินะฮะให้พี่สมบัติได้ชมก่อนนะฮะ <laughs> แกรอมานานแล้วนะฮะ นานมาก <laughs> สีรางกับสีไม้นี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ตัวที่สามนี่พระเอกเลยนะฮะสุดหล่อทรงนี้ตัวนี้ผมเคยลงไปนานแล้วนะครับ นี่คือกีตานะเขาเรียกเขาเรียกทรงกีตาเนาะ กีตา แต่ตัวนี้นะครับตอนแรกทำไว้เป็นจับด้านขวาด้านเดียวเนาะ แต่พี่อันนี้ของพี่ปติญญานะฮะ ทางทางสุพรรณนะครับผม แกขอจับซ้ายนะฮะแกถนัดซ้ายก็เลย ทำเป็นจับสองข้างไปเลยนะครับสวยงาม ดูลายไม้นะครับสวยมาก ประดู่สีนี้หาค่อนข้างจะยากนะฮะ ปึ๊บ ติดกระพี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูฝั่งขวาที่เป็นจับขวานะครับ เห็นไหมเอ่ย อืม แดงสวยเลยนะฮะ ตัวนี้ผมให้ยางสิบสี่มิลสิบสี่ครึ่งนะฮะ ยางสิบสี่ครึ่ง หนักๆไปเลยนะฮะเพราะแกบอกว่าน้ำกำลังมา ปลากำลังเยอะนะฮะ <laughs> ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่สี่แล้วเนาะ เป็นประดู่ทั้งหมดเลยนะฮะประดู่ทั้งหมดเลยนะครับสีก็จะแตกต่างกันไปเนาะ นะครับเพราะไม้แต่ละแผ่นแต่ละต้นนะฮะ ตัวที่สี่ครับผมเป็นของน้อง น้องการนะครับผม น้องการน่าจะอยู่ทางใต้หรือเปล่านะฮะแกบอกระยองเนาะประมาณนั้นนะฮะ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะเป็นยางสีชมพูตัวนี้สิบสามมิลนะฮะ สวยงาม เงาตัวนี้เงาตาแตกเลยนะฮะ เอ่อตัวนี้พิเศษเพิ่มเติมก็เป็นหูกวินกับสายสะพายเพิ่มนะฮะ นี่ ดูลายเมเปิล ใบเมเปิลนะฮะ รอๆพิมพ์เดียวกันเลยนะฮะ ปึ๊บ นี่เลยนะครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับ เป็นของพี่ อ่าพี่อะไรนะแกใช้ชื่อในในเฟซในไลน์เนาะ อ่าเซมานะฮะเซมากุเตะ <laughs> นะผมก็เรียกพี่แกพี่เซมาตลอดเลยนะฮะ ตัวนี้พี่แกขอเป็นเคลือบด้านนะครับผม นะตัวสุดท้ายนี้นะฮะ ครับยางสิบสี่มิลหนักๆนะครับ แกบอกจะไปโชว์แถวอุบลบ้างนะฮะก็ฝากผลงานด้วยแล้วกันนะครับทางอุบลบ้านเฮาเด้อ นะครับ ช่างแป๊ะแสงจันทร์เนาะ นี่ เป็นเคลือบด้านนะครับลายไม้ก็จะ แบบธรรมชาตินะฮะได้อารมณ์ไม้ พี่แกก็ติดหูกวินเหมือนกันนะครับ ติดหูกวินสายสะพาย นี้ถ่ายคนเดียวนะที่แคบนิดนึง ปั๊บนะฮะเคลือบด้านก็จะประมาณนี้ครับ ปั๊บ นี่เลยยาวๆสวยๆนะฮะ ปีกสี่สิบห้านะฮะปีกสี่สิบห้าค้างคาวนอกนะครับผม เดี๋ยวให้ดู ลายไม้ประดู่อันนี้นะฮะ ตัวของพี่ปฏิญญาเนาะ ไม่รู้จะชัดเจนไหมเอ่ยเหมือนงูเหลือมเลยนะฮะประดู่ ลายแบบนี้ ไม่ค่อยจะชัดนะครับในรูปตัวจริงสวยมากครับผม ก็ฝากผลงานด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ส่งไว้ห้าตัว นะครับแต่คงไม่ได้ส่งวันเดียวกันเนาะรอ รอพวกพี่แกโอนยอดเต็มมากันก่อนนะครับอย่าง วันนี้ก็จะส่งไป พี่เสมานะฮะ <laughs> พี่เสมาบาอุบลเนาะ แล้วก็ของพี่ปฏิญญาก่อนนะครับสองตัวก่อนเนาะ ที่ที่เหลือยังผมยังไม่ได้บอกเจ้าของเลยนะฮะว่าเสร็จแล้ว อันนี้ของพี่สมบัตินะครับพี่สมบัติ พี่สมบัติแกก็จะเอาไปโชว์เหมือนกันนะฮะแกบอกว่าแถวนั้นยังไม่ค่อยมี แบบนี้นะฮะ ก็จัดไปแบบไม่ผิดหวังนะครับ ตัวนี้ราคาจะถูกกว่าเพื่อนนะครับเพราะว่า เป็นปีกค้างคาวธรรมดานะครับไม่ใช่ roller เนาะ อัดยางได้นะครับสองสามเส้นถ้าไม่ถึงใจนะครับ สีไม้ก็ประมาณนี้ครับเป็นไม้เก่าแน่ๆนะฮะ สังเกตดูรอยตะปูได้นะ <laughs> ความเป็นธรรมชาตินะครับของไม้เนียนๆสวยๆเลยครับตรงท้ายมันผมยังไม่ได้แกะพลาสติกนะครับ ลูกค้าจะไปแกะเองก็ได้นะครับผมเพราะว่าข้างในมันจะเรียบๆเงาๆนะฮะถ้าแกะออกเดี๋ยวมันจะเป็นรอยเยอะนะครับก็เลยไม่ได้แกะ นะครับทุกตัวเลย โอเค วันนี้ก็ ฝากผลงานไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสนใจก็ทักไลน์ทัก เฟซนะฮะมาคุยกันได้นะครับที่ ช่างแป๊ะสามพรานหรือช่างแป๊ะแสงจันทร์เนาะ นะครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้านะฮะ ไม่แน่ใจอะไรก็ลองโทรมาสอบถามกันได้นะครับ ให้ชมกีตาอีกทีก่อนไป <laughs> ลายไม้สวยมากนะครับผม ตัวนี้ไม่ได้แกะลายเยอะนะฮะแค่ทำเป็นมิติตรงนี้นะครับ พี่แกตอนแรกไม่ได้ผมไม่ได้ทำกระโจมมือด้วยนะฮะ กันลื่นแต่พี่แกขอกันลื่นตรงกระโจมมือก็จัดไปครับ โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ฝนก็เริ่มมาแล้วฮะ ดีเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็เช้าๆมีแดดนิดหน่อยนะครับ เมื่อวานก็พอมีแดดก็ เรียบร้อยนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ